สวัสดีค่ะ มาพบกับครูสุกัญญานินดาหรือครูเมย์ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ วันนี้มาเรียนในหัวข้อเรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมค่ะ ก่อนอื่นมารู้จักกับความหมายสิ่งแวดล้อมกันก่อนนะคะ สิ่งแวดล้อมหมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา มีทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต อาจเป็นที่มาจากธรรมชาติ หรือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ เมื่อมีสิ่งแวดล้อมทุกคนควรรู้จักการจัดการสิ่งแวดล้อม เพราะสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมเกิดจากสาเหตุสำคัญด้วยกันสองประการคือ หนึ่ง กระบวนการตามธรรมชาติ และ สอง การกระทำของมนุษย์ค่ะ มารู้จักกับกระบวนการตามธรรมชาติกันนะคะ ได้แก่ การเกิดคลื่นสึนามิ การเกิดพายุ การเกิดภูเขาไฟระเบิด และการเกิดน้ำท่วมค่ะ ซึ่งเป็นการเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ต่อไปสาเหตุที่สองค่ะ คือการกระทำของมนุษย์ ยกตัวอย่างการตัดไม้ทำลายป่าค่ะ จากป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ หากตัดไม้ทำลายป่า สัตว์ป่าจะไม่มีที่อยู่อาศัย และขาดแคลนอาหารค่ะ ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม นักเรียนเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมได้ค่ะ โดยสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้ตัวนักเรียนคือ สิ่งแวดล้อมที่มีต่อโรงเรียนค่ะ การรักษาฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ควรรักษาให้มีความสะอาดบริเวณโรงเรียน ห้องเรียนสะอาด ไม่ควรทำลายโดยการขีดเขียนผนัง เพราะจะทำให้โรงเรียนเก่าและทรุดโทรมค่ะ กิจกรรมที่นำมาใช้ในการรักษาและฟื้นฟูสภาพแวดล้อมในโรงเรียนคือ กิจกรรม ห้าสอค่ะ สอที่หนึ่ง คือสสางค่ะ แยกให้ชัดขจัดให้ออกทำให้เป็นระเบียบค่ะ คือการแยกระหว่างของที่จำเป็นกับของที่ไม่จำเป็นต้องใช้ ขจัดของที่ไม่จำเป็นต้องใช้ทิ้งไปค่ะ สอที่สองค่ะ สอที่สองเรียกว่าสะดวกค่ะ หยิบง่ายหายก็รู้ดูงามตา คือการจัดวางของที่จำเป็นต้องใช้ให้เป็นระเบียบ สามารถหยิบใช้ได้ทันที ต่อไปสอที่สามค่ะ สอนี้คือสะอาดค่ะ น่าใช้ใหม่เสมอ การทำความสะอาด การปัดกวาดเช็ดถูสถานที่ สิ่งของ อุปกรณ์ เครื่องมือให้สะอาดอยู่เสมอค่ะ ต่อไปมารู้จักกับสอที่สี่ค่ะ คือสุขลักษณะ รักษาความสะอาดคือรักษาและปฏิบัติตามสามสอได้แก่ สะสาง สะดวก สะอาดให้ดีอย่างสม่ำเสมอ ก็จะเกิดสุขลักษณะค่ะ และสอที่ห้าเป็นสอที่สำคัญค่ะ สร้างนิสัยค่ะ สร้างนิสัยฝึกให้เป็นนิสัยนั่นเอง คือการรักษาและปฏิบัติตามหลักสี่สอค่ะ สิ่งที่กำหนดไว้และถูกต้องจนติดเป็นนิสัยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กิจกรรมห้าสอไม่ยากเลย หากนักเรียนปฏิบัติตามกิจกรรมห้าสอจะช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีค่ะ สถานที่ในโรงเรียนจะสะอาด เครื่องมืออุปกรณ์มีอายุการใช้งานนานขึ้น บรรยากาศในโรงเรียนจะสวยงามและน่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ จะทำให้นักเรียนอยากมาโรงเรียนมากขึ้นด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอจบเรื่องสิ่งแวดล้อม การจัดการสิ่งแวดล้อมเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ